สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลนะคะ ขอให้รวย ขอให้รวย พรุ่งนี้แล้วนะคะ ใครจะได้เป็นเศรษฐีใหม่กันในวันพรุ่งนี้นะคะ รอคอยมานานแสนนานนะคะ โอ้ไม่นานแล้วค่ะ แค่ สิบห้า วันแป๊บเดียวใช่ไหมคะ พรุ่งนี้ก็รวยๆกันทั่วหน้า ใครจะเป็นเศรษฐีใหม่นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ครูชุก็มาเมาส์มอยนะคะ อุ๋งอิ๋งก่อนนะคะ วันนี้น้องก็ไปออกรายการนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ของแบรนด์ดังยี่ห้อหนึ่งนะคะ โอ้โห สุดยอดนะคะ กับบอสโจนะคะ วันนี้ครูชูก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งให้ฟังนะคะ สุดยอดไหมล่ะคะ เมื่อวานนี้นะคะ โอ้โห ครูชูก็ได้เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมคะว่าบอสโจล่อรอนะคะ และน้องอุ๋งอิ๋งก็สวยสวยนะคะ พ่อลูกคู่บุญจริงๆเลยค่ะ พ่อลูกคู่บุญนะคะ <coughs> เกี่ยวกับทีมสีแดงเมื่อวานนี้นะคะ ที่รายการทีวีช่องหนึ่งนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าหมอรำไอดอลนะคะ ที่ออกอากาศเร็วๆนี้แหละค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ อัดเทปอัดรายการเอาไว้ก่อนนะคะ ครูชุกก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ น้องเนี่ยค่ะมาในชุดนะคะ สีแดงสดใสเลยค่ะหนึ่งชุดนะคะ พอตกบ่ายก็ใส่ชุดดำแดงนะคะ สวยมากเลยค่ะ แดงตัดดำ ดำตัดแดงก็สวยนะคะ น้องก็เลยออกรายการทีวีนะคะ ขนาดออกรายการทีวีนะคะ ยังมีเรื่องสนุกสนานเมาส์มอยให้ฟังเลยนะคะพอ เรียกว่า พ่อลูกคู่นี้ถ้าได้อยู่ด้วยกันเนี่ยสุดยอดนะคะ มีแบบคลิปดีๆมาให้เราชมมาให้เราหัวเราะตลอดเวลาเลยนะคะ เมื่อวานก็ได้หัวเราะนะคะ เปิดเพลงเพราะๆนะคะ กูชูก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ตอนที่น้องคัดเลือกนะคะ ตอนที่น้องคัดเลือกนะคะ กูชูก็ได้เมาส์มอยไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่วันนี้ก็มาเก็บตกความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ น้องนะคะ พิธีกรเนี่ยก็ให้น้องเขียนใช่ไหมคะ น้องก็เขียนตัวเลขมานะคะ น้องชอบตัวไหนก็หมายถึงว่า เขาจะให้เขียนตัวเลขก่อนแล้วก็จะประกาศรายชื่อว่าท่านนั้นคือนะคะ ใครเป็นผู้ที่โชคดีจะได้ผ่านเข้ารอบ เจ็ด คนสุดท้ายใช่ไหมคะ ทีเนี้ย พิธีกรก็บอกให้น้องเขียน น้องก็เขียนออกมาเลยค่ะ เลขสามนะคะ พอเขียนเลขสามเสร็จใช่ไหมคะ พิธีกรก็บอกชื่อ โอ้โห เกรียวกราวเลยนะคะ ได้เข้ารอบไปรอแล้วนะคะ เหมือนแบบว่าคัดคัดคัดนะคะ เพื่อจะเข้ารอบนะคะ จากนั้นพิธีกรให้เขียนอีกนะคะ น้องก็เขียนออกมาอีกคือแปดนะคะ เป็นเลขแปดนะคะ น้องก็เขียนมานะคะ จากนั้นนะคะ พิธีกรก็บอกว่าเอาให้เขียนอีกสองตัวในดวงใจว่าชอบหมายเลขอะไรก็คือชอบท่านใดนะคะ เพื่อจะได้ผ่านเข้ารอบในการคัดเลือกนะคะ ให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ น้องก็เขียนออกมาด้วยความแบบว่า ความที่แบบน้องเขียนออกมาด้วยความรู้สึกของน้องเองนะคะ น้องชื่นชอบนะคะ น้องก็เขียนออกมาคือ สี่เจ็ด ใช่ไหมคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็มีความหวังกันแล้วค่ะ ได้เห็นน้องเขียนตัวเลขใช่ไหมคะก็น้องก็บอกแล้วนะคะว่านะคะ หลายๆท่านก็บอกเสมอนะคะว่าน้องอ่ะไม่ได้เป็นหมอเลขนะคะ แต่น้องเป็นหมอรำนะคะ แต่เนี่ยครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังว่าน้องไปออกรายการทีวีช่องหนึ่งนะคะไอ้ที่เขียนเนี่ยเขียนหมายถึงว่าผู้ที่เข้าร่วมนะคะ ได้ไปได้ผ่านนะคะ ได้ผ่าน ได้ผ่านก็เขียนตัวเลขมาครูชุก็มาเมาะมอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ก็จะรวยแล้วใช่ไหมคะ วันนั้นแม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ได้นั่งคุยกันและน้องก็ได้เขียนตัวเลขนะคะ สองหกแปด นะคะ เกี่ยวกับตอนนั้นรู้สึกว่าน้องจะขายเสื้อนะคะนะคะ อันนี้ครูชุก็ไม่ได้มาบอกตัวเลขหรือใบหวยนะคะ มาบอกว่าน้องขายเสื้อตัวละเท่าไหร่ สองร้อย สองร้อยหกสิบแปด นะคะ <laughs> แล้วก็อะไรอีกครูชุ อ๋อ บอสโจนะคะ ตอนที่บอสโจไปประเทศฮ่องกงนะคะ บอสโจก็ขึ้นไปไหว้พระใช่ไหมคะ แล้วก็บันไดทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด ขั้นนะคะ ตัวเลขคล้ายกับอุ๋งอิ๋งเลยนะคะ ที่อุ๋งอิ๋งเขียนกับแม่หน่อยในวันนั้นนะคะ คล้ายกันเลยนะคะ บอสโจขึ้นบันไดนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ บอกว่า สองร้อยหกสิบแปด ขั้นตรงกันเลยนะคะ ครูชุก็มาเมาท์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ เผื่อพรุ่งนี้จะได้เป็นเศรษฐีกันนะคะ ก็มามอบความแบบว่าความโชคดีนะคะ โชคดีหลายๆอย่างนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าใครจะมีโชคนะคะ ก็หมายถึงว่านะคะ มาเม้ามอยนะคะ เรื่องของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ฟังนะคะ วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ครูชูก็จะเก็บความเคลื่อนไหวต่างๆ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้นะคะ <laughs> ครูชูก็ได้รู้หลายๆช่องหลายๆที่ผ่านมานะคะ เหมือนกับซอนุชนะคะ ซอนุชก็ฝันบอกว่าฝันเห็นเลขรถนะคะ บอกว่าฝันเห็นเลขรถนะคะ เลขรถของบอกว่าให้คนอีกคนหนึ่งไปขับรถนะคะ ไปขับรถหมายถึงฝันนะคะ ก็หมายเลขทะเบียนรถของซอนุชก็สวยนะคะ หมายเลขทะเบียนนะคะ หมายเลขทะเบียนก็สวยมากๆเลยนะคะ แปดแปดหกห้า นะคะ อันนี้คือ ความฝันของซอนุชนะคะ เลขทะเบียนรถของซอนุชก็ แปดแปดหกห้า ก็เลขสวยนะคะ ก็วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คล้ายๆกันนะคะ คุณชูก็มาเมาท์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ แล้วก็อย่าลืมของบอสโจนะคะ ที่ไปที่วัดหัวลำโพงนะคะ วัดหัวลำโพงนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เกร็ดเล็กๆน้อยๆ ครูชูก็มาเมาท์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ เหมือนกับ เลขของนะคะ ที่บอสโจนะคะ จับขึ้นมานะคะ ที่ล้วงไหนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ครูชุก็มาเมาท์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ เลขก็คล้ายๆกันนะคะ ที่หกหกสอง หกสองหกนะคะ สองหกสองน่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ ที่ล้วงไหไม่ได้บอกตัวเลขนะคะ มาเล่าสู่กันฟังว่าไปที่วัดหัวลำโพงมานะคะ แล้วก็หมายถึงว่าไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญนะคะ ช่องนี้ไม่ได้มาใบ้หวยนะคะ และก็ไม่ได้มาบอกตัวเลขนะคะ มาเล่าสู่กันฟังว่านะคะ ไปทำอะไรมาไปทำอะไรมานะคะครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ นี่แหละค่ะ บางท่านก็โชคดีนะคะ ใครฟังคลิปนี้แล้วก็ขอให้ท่านโชคดีโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ของครูชุนะคะพรุ่งนี้ก็ขอให้ดวงเฮงๆนะคะ ดวงเฮงๆ ดวงรวยๆนะคะ ก็ขอให้สมพร เขาเรียกว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง อมเพียงอมเพียงนะคะ ขอให้สมหวังดังใจหมาย ขอให้สมหวังทุกๆท่านเลยนะคะ ผู้ใดมีดวงสมพงษ์นะคะ กับน้องนะคะ ก็จะมีโชคก็จะมีลาภนะคะครูชูก็มามอบมอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับหลายๆเรื่องนะคะของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็พักนะคะ พักแต่ก็มีรายการทีวีรายการโทรทัศน์มาเชิญไปออกรายการมากมายเลยนะคะ ตอนนี้ก็โอ้โหได้ข่าวมาได้หลายที่เลยนะคะ น้องก็จะไปออกรายการอีกเลยนะคะ ไม่ว่าตอนนี้ได้ข่าวมาเฉยๆนะคะ ได้ข่าวมาว่ารายการคุณพระช่วยนะคะ ก็จะมา แต่ยังไม่ confirm นะคะ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าบอกรายการนะคะ ส่วนรายการซุปเปอร์เทนน้องก็ได้ออกรายการไปแล้วนะคะ ก็จะแพร่ภาพคงคงจะเป็นวันเสาร์เนี่ยแหละค่ะ คอยชมคอยติดตามแล้วกันละกันค่ะ เกี่ยวกับของซุปเปอร์เทนนะคะ รายการทีวีที่น้องไปออกนะคะเนี่ยแหละค่ะครูชุก็มาเมาท์มอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ พวกนี้แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ รวยรวยรวย เอฟ ซี ของพ่อโจนะคะ เกี่ยวกับภาพยนตร์ขายอ้อ ก็ขอให้ปังปังปังนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจกับครูชูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ